Ravenfield ภาค Urban Patrol เราจะมา เล่นเป็นหน่วยตำรวจนะครับ ตอนนี้ หลายๆที่มีแก๊งอันธพาลผู้ก่อการร้าย ออกมาเต็มนะครับ บ้าจริง แล้วพวกอีเกิลก็หายไปหมดเหลือแต่หน่วยตำรวจ ที่จะช่วยประชาชนได้ แต่ว่า ตอนนี้เราไปที่ใกล้ที่สุดคือ โรงพยาบาล ทำไงดีครับเนี่ย โอ้ โอเค โรงพยาบาล โอเค เราจะมา ยึดโรงพยาบาลคืน จากพวก อะไรเนี่ย cyber criminal พวกแก๊ง cyber criminal มันพวกมันปลอมเป็นปอเต็กตึง หน่วย เอ่อ ปลอมเป็นหน่วยเอ่อ หน่วย ช่วยเหลือเอ่อ หน่วยช่วยเหลือพยาบาลรถปลอมเป็นรถร่วมเข้าไปยึดโรงพยาบาลก็เลยใส่ชุดอย่างนี้ครับปอเต็กตึงชัดๆแต่ว่าเป็นพวกนี้แท้จริงแล้วเป็นพวกเอ่ออาชญากรแก๊ง cyber criminal แก๊งแฮกเกอร์แต่ว่าทำไมแฮกเกอร์มามา ยึดโรงพยาบาลได้เนี่ยเอองงจริงๆตำรวจลงพื้นที่ด่วน อะไรเนี่ย ปอเต็กตึงยึดโรงพยาบาลเหรอไม่เคยพบเคยเจอ ไปเร็ว หน่วยคอปเตอร์ ขึ้นมา คอปเตอร์ โอเคคอปเตอร์ไป ตะกี้หัวหน้าขี่อะไรวะเนี่ย อ้าวคอปเตอร์ไปซะแล้ว โรงพยาบาล โอ้ยพวก cyber criminal พวกแก๊ง ปอเต็กตึงเหรอ เฮ้ยระวัง มันบุกยึดตรงนี้ได้ พลังวิเศษอะไรของบ้าของมันนะ แก๊ง โรงพยาบาลไปทางไหน อยู่ในม่านมอครับ อ้า เฮ้ยข้าเห็นนะเว้ย หน่วยตำรวจโรงพยาบาล ไปบุกยึดโรงพยาบาล เฮ้ยพวกแก๊ง นี่มีอาวุธเต็มครบมือเลยครับ อ่ะโอ้อาวุธระเบิดนิวเคลียร์ นี่ตำรวจยอมให้จับซะดีๆ ไปทางซ้าย พวกนี้มันถูกยึดโรงพยาบาล ทางไหนเนี่ย ฟัง ไปทางขวาซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ บุก บาซูก้า โอ้ เฮ้ยไปเห็นด้านหลังซะ ระวังตำรวจนี่ตำรวจ ยอมให้ยึดซะดีๆยอมให้จับซะดีๆ เฮ้ยตำรวจเออฮ่าฮ่าตำรวจกาก โรงพยาบาลโรงพยาบาล เฮ้ยเฮ้ยเออเออ ข้าเห็นนะเฟ้ยเห็นทะลุแมปพวกมีไนวิชั่น เฮ้ยอาวุธอย่างอื่นมีไหม ฮะ เอออาวุธของกลางเพียบเลยครับ เรามาใช้ ในสถานการณ์นี้ เออก็ดี ยิงได้ทีละนัดครับ เอ้ยแย่แล้วพวกมันมีปืนกล อ่าแกจัดการพวกตำรวจให้หมด ตำรวจก็พลังน้อยเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยกล้องมองก็ไม่เห็นเหลือเกิน ระวังหยุดนี่ตำรวจยอมให้จับซะดีๆ ต้องเรียกหน่วยกองทัพมา เฮ้ย อาวุธผู้ก่อการละ เรามีนี่อยู่เฟ้ย ยิงจากในเงามืดระวังพวกมันเล่นควัน เล่นสกปรกนี่วะ อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ ไม่ตายได้ไงวะ หินก็บัง หลบหลังรถ พวกมันตัวนี้บางเบาเหลือเกิน ไปลอยหลังได้ ลอยหลังพวกผู้ก่อการร้าย เฮ้ยตำรวจตำรวจระวังด้วย ดีซัดเบรนจัด เฮ้ยอะไรวะ Reload เอากระสุนไม่พอ ทิปเป่ง ไอ้ headshot ได้อยู่ ลูกโม่ตำรวจแล้ว ตำรวจจะมาบุกแล้วอ่าเอากระสุนไม่มีอ่าไอ้บ้า ที แซด เจ็ดห้า เอส เค จี สาม ระวังนี่ตำรวจ ยอมให้จับซะดีๆ โอ้ยสับสนเรา ระวัง เฮ้ย จีสาม reload รอระวังควัน อ่ะ มันเล่นควัน ตำรวจยอมให้จับซะดีๆ เฮ้ยเราเตรียมพร้อมหลบหนีแล้วหัวหน้าเฮ้ยได้ยินเสียงตะโจรนี่วะ ไปทางนู้นบ้าง ระวังด้วย ไอ้พวกแก๊งปอเต็กตึงมันใส่ชุดปอเต็กตึงโรงพยาบาล ระวังเฮ้ย reloading อ่ะระวัง อ่าข้ามีปืนกลนะเว้ย แกกาก เราเตรียมหลบหนีแล้วครับไม่ให้หลบหนีหรอกนะ อย่างอะไรเนี่ยพลังวิเศษ นะ อย่าง cybercriminal ยามตำรวจเกินไปละ ยิงยิง อ่า วิ ยามโจรไปแล้ว อะไรเนี่ยอาวุธสงคราม หน่อยเนี่ย ตำรวจบุก เฮ้ยข้ามีปืนกลนะเว้ย เจอ ที่ซะหน่อย พลิกยิงพลิกยิง ไม่ตายแล้ว กระสุนเหลือไม่กี่นัดแล้ว เตรียมบุก แย่แล้วอ่ะ ก๊อกสิบเจ็ด โจรบุก ทำลายพวกตำรวจให้หมด ข้าไม่ให้บุกหรอกนะ ตำรวจก็มี เรื่องพิษสงเหมือนกัน เฮ้ยพลังวิเศษอะไรวะเนี่ย เฮ้ยข้าโหดเยอะนะเฟ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บ เฮ้ย บุกตำรวจ ยึดทำลายตำรวจให้หมด ระวังตำรวจ นี่ตำรวจยอมให้จับซะดีๆโอ้โอ้ กากจริง ระวัง เฮ้อ โบ ทางไหนวะ สงครามโรงพยาบาล พลังอะไรเนี่ย พวกแก๊ง cyber criminal cyber criminal เจอไซเบอร์ปืนกลซะหน่อย อ้า โหดจริง ตำรวจบุก ไปเสียงพลังอะไรวะเนี่ย เจ็ด เค ห้าหนึ่งหก ไปบุกยึดโรงพยาบาล เฮ้ยพวกมันมีบาซูก้าโอ้ยตำรวจแพ้ พลังวิเศษ ไอตัวที่อยู่เคาน์เตอร์ reload ระวังด้วย โรงพยาบาลศัตรูในโรงพยาบาล ระวัง มีเสาบังไว้พลังวิเศษอะไรของมันเนี่ย โอ้โอพีจะเป็นปืนนี่ แย่แล้ว หลบหลังเสาแม่ ระวังพวกศัตรูพวกปอเต็กตึงเอ้ยข้าไม่ใช่ปอเต็กตึงข้า cyber criminal โอ้อะไรวะเนี่ย พลังเขียวอะไรของมันเนี่ย ตึงโรงพยาบาลไว้อ้าพลังกรดมหาการไงล่ะ ระวัง ยึดโรงพยาบาลไว้ ตั้งกำลัง ระเบิดลูกเกลี้ยงน้ำไฟ ระวัง เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ อ้าตำรวจอยู่ในม่านหมอก เฮ้ยอาวุธอะไรก็ได้ เฮ้ย เอ็ม หกสิบ ยา เอ็ม หกสิบ เฮ้ยมันปล่อยพลังอะไร อ่าฮะ กัดประหลาดเทพของเทพนี่ละ มันร้อยล้างครับ ไม่ให้ร้อยล้างแล้วนะอ่า อ่าฮะข้าร้อยล้างได้แล้วข้ามี เอ็ม หกสิบ มันเจ้า นี่เทพบ่ เฮ้ยดวลกัน เอ็ม หกสิบ เหรอเจอของจริงซะหน่อย โรงพยาบาล บุกยึด respawn อัดแน่เลย เฮ้ย ไม่ให้ อัดหรอกนะ ข้าเก่งนะเว้ย ไป ไปบุกยึดโรงพยาบาล บอกมันกำลังจะแพ้ ตำรวจบุก เฮ้ยตำรวจเหรอตำรวจเจอแลมโบ้ซะหน่อย แลมโบ้กินี่ ยาเฮ้ยเหลือคนเดียว ระวังนี่ตำรวจยอมให้จับซะดีๆ ตำรวจเหรอแลมโบ้ตำรวจเหรอเรียกว่าแลมโบ้ ยาตายซะเถอะเฮ้ยเจ็บเจ็บ ก็ไม่ตายนะ reloading นี่คอปเตอร์ตำรวจยอมให้จับซะดีๆ เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจล่างแรมโบ้โอ้ยิงเพื่อนทำไม ยึดโรงพยาบาล ออกมาจะหนีแล้วครับ อย่าให้มันหนีไปได้ ยึดธงยึดธง มีพวกหนีไปได้ จะไปร้อยล้าง เฮ้ยตำรวจหน้าโง่ข้าหนีไปไม่ได้แล้วฮ่าฮ่า ไม่ให้หนีหรอกหน้า กันด้านหลังไว้ ฮ่าฮ่าตำรวจหน้าโง่ ตำรวจเออบัส ระวังหลัง ฮ่าฮ่าตำรวจโง่แกโดนยึดแล้ว อ่ะ เราจะชนะแล้วแต่ว่า ตำรวจหน้าโง่ไม่นี่หรอก เฮ้ยไม่ใช่ อยู่ด้านหลัง เฮ้ยมันจะไปยึดฐานตำรวจ Reloading เราเตรียมทางหนีไว้แล้ว เฮ้ยบ้าเลย ไปยึดโรงพยาบาลต่อ เราชนะครับแต่ว่า กำลังโรงพยาบาลกำลังนัวเลย บุกเข้าไป เราชนะแล้ว มันแอบซ่อนตรงไหน กวาดพื้นที่ให้หมด โชคดีจริงๆที่เรามีอาวุธของกลางจากโจรผู้ร้าย พอได้อยู่ โอ้โรงพยาบาลเคลียร์โรงพยาบาลให้ทั่ว แม่โจ พวกอะไรเนี่ย cybercriminal มันมาได้ไงเนี่ย มันเป็นแฮกเกอร์กระจอกกระจอกไม่ใช่เหรอ แต่ว่าทำไมอยู่ๆมัน อยู่ๆมันก็มีอาวุธเพียบ มันได้ทุนมาจากไหนเนี่ย ของแต่ละอย่างดีๆทั้งนั้น เฮ้ย ตำรวจควบคุมพื้นที่ได้แล้วครับท่าน ดีมาก ไม่พบศัตรูครับ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ นี่มันอะไรกันเนี่ย กลายเป็นมหาสงครามยึดเมืองไปแล้วเนี่ย แล้วพวกอีเกิลก็ไม่อยู่ซะด้วย เรายึดตรงฐานได้แล้วครับท่าน โรงพยาบาลพื้นที่โรงพยาบาลทั้งหมด เออ เรายึดได้แล้วครับท่าน เราควบคุมพื้นที่ได้แล้วครับท่าน เออ ดีมาก เออ เราใช้อาวุธสงครามจนได้สิท่า โลกนี้มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ย Ravenfield ภาค Urban Patrol จบ